สวัสดีค่ะเทรดเดอร์สำหรับคลิปนี้ค่ะโค้ชแพมให้ดูตัวอย่างในการเข้าทำกำไรใน Time Frame เอ็ม ห้า แล้วก็บวกกับการมาเส้น สองร้อย ครั้งแรกนะคะโดยโค้ชแพมเช็คจากกราฟในแท่งเทียนใน Time Frame เอ็ม ห้า ค่ะ สังเกตได้ว่าใน Time Frame เอ็ม ห้า นั้นมีการแตะถอดไส้แตะถอดไส้แล้วก็ทำรูปแบบการกลับตัวใน เอ็ม ห้า นะคะ จึงทำให้โค้ชแพมนะคะตัดสินใจเข้าออเดอร์ในส่วนของการ buy แนวรับนะ buy แนวรับแล้วบวก เอ็ม ห้า จะทำให้เรามั่นใจในเรื่องของการวางไม้วางหลอตนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็เป็นบวกอยู่นะคะเทรดเดอร์แล้วก็กราฟในส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง เห็นไหมคะ การมาแตะ area เส้นรอสองร้อย เอช หนึ่ง ครั้งแรก แล้วก็บวกกับเส้น สองร้อย ใน Time Frame เอช สี่ ถ้ากราฟยังเป็นเทรนขึ้นอยู่จะมีการโยกขึ้นไปที่ area แนวต้านนะคะ แล้วก็อาจจะไปนะทำรูปแบบการกลับตัวที่ฝั่งแนวต้านด้านบนราคา สามสิบเจ็ด นะ ตรงนี้ก็พยายามจะให้ดูว่าลักษณะของการชาร์จที่แนวรับแล้วมาครั้งแรกแบบนี้นะคะทำให้กราฟนั้นดันราคากลับแล้วบวกกับ เอ็ม ห้า นะ อันนี้ก็คือเทคนิค เอ็ม ห้า และเทคนิคการเทรดแนวต้านนะคะ ซึ่งตรงจุดนี้ค่ะเราสามารถเข้าทำกำไรได้นะคะ และก็จริงๆแล้วก็แพมวางไม้เยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าตัดสินใจเก็บไปบางส่วนก่อนเพราะว่าหาค่ากาแฟยามเช้านะคะ นี่คือเทคนิคที่สอนในคอร์สเรียนก็คือแนวรับบวก พี เอ เอ็ม ห้า แล้วก็การมาแตะ area เส้น สองร้อย ครั้งแรก ตรงนี้ก็สามารถทำกำไรได้ค่ะ แต่ว่าเนื่องจาก Time Frame Day ของเรานั้นเป็นแท่งที่มีแรง sell นะคะ แท่งที่มีแรง sell แต่ปรากฏว่าเช้านี้ลงมาที่แนวรับเลย แบบนี้ถ้าลงไม่ได้ก็อาจจะมีการโยกไปบน และโยกไปบนถ้าขึ้นต่อไม่ได้ก็มีการกดมาราคาแนวรับ ยกไปบนหมายความว่าอะไร ยกไปบนก็คือจะกลับไปทดสอบในส่วนของแนวต้านฝั่งด้านบน แล้วตรงนี้เราก็หนึ่งนะคะก็รอ พี เอ Sell เอช หนึ่ง ก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าถ้ากราฟขึ้นไปโซนนี้แล้วก็ไม่สามารถขึ้นได้ก็จะมีการกดราคาลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะตัวอย่างในการเข้าทำกำไรใน area เส้น สองร้อย บวกกับ เอ็ม ห้า นะคะมาครั้งแรก กรณีสวนแบบนี้ค่ะ แนะนำว่านะคะได้แล้วกันกำไรไปนะโค้ชแพมจะกันกำไรไว้ถ้าขึ้นต่อก็ได้บวกมากนะคะถ้าสมมติว่าเบรกแค่นี้กราฟจะย้อนลงมาก็เก็บรวบได้เลยค่ะนะคะนี่คือตัวอย่างในการเข้าทำกำไร สวัสดีค่ะ